อันนี้ก็คือเป็น ใช้เฉพาะในโรงงานไม่ได้ขาย
ใช่ค่ะ ส่งขายได้แต่ว่าปริมาณน้อยมากเราก็เลยไม่ได้ส่งขายค่ะแต่เราส่งขายเป็น stream ค่ะให้บริษัทให้โรงงานข้างๆ รวมทั้งอัน
ของเราได้ประมาณจำนวนเท่าไหร่ถึงจะ
เห็น ผู้บริหารครบไหมคะต่อไป ขอเรียนเชิญ
ปลายทางไปอย่างเงี้ยฮะเดี๋ยวทางสิ่งแวดล้อมภาคตามไปดูครับเพราะเป็นพื้นที่รับผิดชอบ
อ๋อครับครับ
ที่ ที่นู่นที่นี่เราตามดูหมดนะครับ ใช่ครับเพราะบางทีเราก็ไม่มั่นใจว่าไปถึง
ให้ท่านถ่ายวิดีโอแบบ
แต่ถ้าเกิดเป็นกรณีที่ปลอดภัยใช่ค่ะก็จะเป็นตู้เปิดด้านข้างอย่างที่เมื่อกี้ท่าน
ครับ
อย่างหลอดไฟบางที่เนี่ยเขาก็จะมีเหมือนเป็นกล่องใส่ไว้นะฮะแล้วแต่วิธีการ
วันนะฮะวันแรกนะครับของการที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีนะครับซึ่งได้รับ มอบหมายนะครับจากทางจังหวัดชลบุรีนะครับร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะที่เราได้ทำ MOU ร่วมกันนะครับในการกำจัดขยะอันตรายชุมชนนะครับโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีเนี่ยจะเป็นศูนย์กลางนะครับในการที่จะรวบรวม ขยะอันตรายชุมชนก็คืออย่างเช่นหลอดไฟแบตเตอรี่เก่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่มีในแต่ละท้องถิ่นนะครับแล้วเราก็ รวมมาไว้นะครับในที่เดียวเพื่อแล้วก็ให้ทางบริษัทที่มีมาตรฐานนะครับที่สามารถที่จะ กำจัด ขยะอันตรายชุมชนเหล่านี้ได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับวันนี้ก็จะเป็นวันที่เป็นการรวบรวมแล้วก็ดำเนินการนะครับไปกำจัดนะครับที่โรงงานที่ได้รับเป็นมาตรฐานแล้วก็ ได้รับการกำจัดในครั้งนี้นะครับก็อยากเรียนว่าในส่วนของขยะอันตรายชุมชนเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเอาไปกำจัดหรือเอาไปทิ้งนะฮะรวมกับขยะบ้านปกติได้นะครับจะต้องมีการกำจัดนะครับโดยถูกต้องตามวิธีการนะครับที่มีนะครับนั้นเนี่ยโรงงานที่จะรับกำจัดขยะอันตรายชุมชนเนี่ยจะต้องเป็นโรงงานบริษัทที่ได้รับอนุญาตเท่านั้นนะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อ ท้องถิ่นในจังหวัดชลบุรีทั้งหมดนะครับแล้วก็ได้มอบหมายให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดเป็นศูนย์กลาง เราก็เลยได้ดำเนินการตรงนี้นะครับก็เพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดีนะครับการกำจัดขยะอันตรายที่ถูกต้องในจังหวัดชลบุรีของเรา นะครับก็อยากให้ ทางพี่น้องได้อุ่นใจนะครับอันนี้เป็นหนึ่งในส่วนที่ท้องถิ่นเรานะครับใส่ใจในเรื่องของสิ่งแวดล้อมและก็คาดหวังว่าขยะอันตรายที่มีในชุมชนเนี่ยชื่อเนี่ยอาจจะดูเหมือนน่ากลัวนะครับแต่จริงๆแล้วก็คือหลอดไฟแบตเตอรี่เก่านะครับเครื่องไฟฟ้าเก่าเนี่ยนะครับนะซึ่งก็เป็นสิ่งที่เราได้ใช้เป็นประจำวันซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะบางคนก็เอาไปทิ้งรวมกับนะทางขยะชุมชนซึ่งการกำจัดก็จะไม่ถูกต้องนะครับฉะนั้นเนี่ยเราก็ได้ขอให้ทางท้องถิ่นต่างๆให้แยกนะครับขยะเหล่านี้ออกมาเพื่อที่จะเข้าสู่กระบวนการกำจัดที่ถูกต้องนะครับตามหลักนะฮะเพื่อให้ไม่มีปัญหาสิ่งแวดล้อมตามมาในอนาคตต่อไปครับ